เฮ้ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมมีเกมโคตรชิลเกมหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้รู้จักกัน ชื่อว่า Dinkum ครับ ฟังชื่อแว็บแรกอาจจะงงๆ เอ๊ะ เกมอะไร ฟังเหมือนชื่อหมาในหมู่บ้าน แต่จริงๆ แล้วมันคือเกมแนว Life Sim Survival จากออสเตรเลียที่บอกเลยว่าคอเกม Animal Crossing กับ Stardew Valley น่าจะโดนใจ นี่เกมนี้เนี่ยเราจะได้รับบทเป็นคนที่หนีออกจากเมืองใหญ่ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่บนเกาะเปลี่ยวๆ ใช่ครับ ไม่มี Wi-Fi ไม่มีห้าง ไม่มีร้านชานมไข่มุก มีแต่ต้นไม้ สัตว์ป่ากับแมลงเพียบ สิ่งที่เราต้องทำก็คือใช้ชีวิตให้รอด ไม่ว่าจะเป็นตัดไม้ ตกปลา ล่าจิ้งจก ทำฟาร์ม ขุดแร่ และแน่นอนสร้างเมืองของตัวเองด้วยนะ ซึ่งมันไม่ได้มีแค่บ้านกับรั้วไก่เฉยๆ เพราะเราสามารถชวน เอ็น พี ซี คนอื่นๆ ให้มาอยู่ที่เกาะเราได้ แบบทำเมืองน่ารักน่ารักให้กลายเป็นแดนสวรรค์กลางทะเลเลย ไฮไลท์อีกอย่างคือระบบ craft ของโคตรเยอะ อยากได้บ้าน อยากได้อุปกรณ์ อยากได้สะพาน อยากได้เก้าอี้โยกนั่งชมพระอาทิตย์ตก ก็ craft ได้หมด ขอแค่วัตถุดิบพร้อม แต่ระวังนะ บนเกาะมันไม่ได้สงบขนาดนั้น นอกจากจะมีจิงโจ้กับโคอาล่าน่ารักน่ารัก ยังมีสัตว์ป่าดุดุๆอย่างจระเข้หมูป่างูพิษอยู่เต็มไปหมด เดินเดินอยู่โดนงูฉกตูดไม่รู้ตัวเด้อ และที่เด็ดก็คือเกมนี้เล่น co-op กับเพื่อนได้สูงสุด สี่ คน ชวนกันมาตัดไม้แข่งจับแมลงประชันกัน ตกปลาล่ารางวัล หรือจะช่วยกันสร้างเมืองก็ได้ บอกเลยถ้าเล่นกับเพื่อนโคตรสนุกตลกแตกแน่นอน โดยรวมผมว่า Dinkum เป็นเกมที่เหมาะกับสายชิล ชอบเกมแนวใช้ชีวิต ทำฟาร์มทำเมืองสำรวจป่าแบบไม่เครียด แต่ก็มีอะไรให้ทำเยอะมาก เล่นคนเดียวก็เพลิน เล่นกับเพื่อนคือฮาแตก ภาพก็น่ารักบรรยากาศดี เพลงประกอบฟังสบาย แล้วระบบในเกมก็มีฤดูกาลกับอีเวนต์ประจำวันให้อัปเดตเรื่อยๆ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ ใครที่กำลังหาเกมไว้เล่นแก้เครียดหลังเลิกเรียนหรือหลังเลิกงาน ผมแนะนำเลยครับ Dinkum หาโหลดได้บน Steam ตอนนี้ยังอยู่ใน Early Access แต่เนื้อหาขึ้นแน่น ๆ แล้ว ถ้าใครเคยเล่นแล้วมาคอมเมนต์แชร์กันหน่อยว่าชอบตรงไหนบ้าง ถ้าไม่เคยเล่นลองจัดดูครับ รับรองติดใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย